วิชารู้สันดานคน EP 42 3 เทคนิคเปลี่ยนสันดานคนโดยไม่เสียความสัมพันธ์ จาก EP ที่แล้วมีเพื่อนๆพิมพ์สนใจมาเยอะมาก ที่จริงมันมีเทคนิคเยอะพอสมควรเลย แต่เบบี้คัดตัวที่ใช้ง่ายและใช้ได้จริงมาให้เพื่อนๆลองกันครับ โดยจะเป็นเทคนิคในการเปลี่ยนเขา โดยที่เขาคิดว่าเป็นความคิดของตัวเองทำให้ไม่เสียความสัมพันธ์แน่นอน เทคนิคที่ 1 ปลูกฝังด้วยเรื่องเล่า แทนที่จะแนะนำตรงๆ ให้เล่าเรื่องของคนอื่นที่เปลี่ยนแล้วได้ผลดีครับ ยกตัวอย่าง ถ้าอยากให้แฟนเลิกบุหรี่ อย่าไปบอกเขาว่า เธอเลิกบุหรี่สิ แต่ให้เล่าว่าเพื่อนผมเลิกบุหรี่ได้นะ เขาบอกว่าตอนนี้หายใจชัดขึ้นมาก นอนก็หลับสบาย แล้วประหยัดเงินได้เดือนละเกือบ 3,000 แน่สมองเขาจะคิดว่าถ้าเพื่อนเขาทำได้ ฉันก็น่าจะทำได้ และอยากเริ่มลองเองครับ เทคนิคที่ 2 ปลูกฝังภาพอนาคต คือการที่เราจะให้เขาจินตนาการถึงตัวเองในอนาคต ทั้งแบบที่เปลี่ยนและไม่เปลี่ยนครับ ยกตัวอย่าง ลองนึกดูสิ อีก1 ปีข้างหน้า ถ้าเธอออกกำลังกายในวันนี้ เธอจะหุ่นดีเหมือนพลอย แข็งแรง หน้าก็เด็กลง และไม่ต้องไปหาหมอบ่อยขนาดนี้ แต่ถ้าไม่ทำอีก1 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ลองนึกดูนะ แล้วปล่อยให้เขาคิดเองครับ เขาจะเห็นภาพในหัวชัด และอยากเปลี่ยนเอง และเทคนิคที่ 3 เทคนิคเซตเวที คือการจัดสภาพแวดล้อม ให้ทางเลือกที่ดีเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดครับ นี่คือเทคนิคที่แอปต่างๆ ใช้ เพื่อทำให้เราติดแอป ยกตัวอย่าง ถ้าอยากดื่มน้ำเยอะๆ ให้เอาน้ำกระจายไว้ทั่วห้อง อยากให้ครอบครัวกินผลไม้แทนขนม ให้วางผลไม้สวยๆ ไว้บนโต๊ะที่เห็นได้ชัด และซ่อนขนมไว้ตู้ด้านล่างครับ เพราะสมองจะเลือกทางที่ง่ายที่สุดเสมอ เราแค่ทำให้สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ง่าย แล้วเพื่อนๆมีเทคนิคอื่นที่คิดว่าได้ผลดีไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ EP หน้า ติดตามเบบี้ไว้เลย